โอ้โหฮะดูดอกฮะดอกสวยๆแบบนี้ฮะ เหมือนดอกพลาสติกเลยฮะเป็น ทรงกลมฮะ นี่คือดอกของโฮย่า หรือว่าไม้ประดับที่เป็นไม้แขวนสวยงามฮะนะ ใครสนใจก็ทักได้ฮะร้านคุณกิ๊กฮะ แวะมาได้เลยฮะนะ ตลาดนัดเนี่ยโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
มาเดินตลาดชมไม้ฮะมาดู ไม้สวยๆที่ร้านคุณกิ๊กวันนี้ฮะ วันนี้พามาดู โฮย่านะฮะ ถือว่าไม้แขวนที่สวยงามนะฮะ เลี้ยงง่าย เลี้ยงในร่มรำไรเนี่ย ชอบบรรยากาศแบบนี้ เกาะต้นไม้ก็ได้หรือจะใส่กระถางแขวนก็ได้นะ เนี่ยดอกสวยฮะเนี่ย กระถางละ100ทุกกระถางเลยนี่ เขาเลี้ยงมันก็จะ ปกติมันจะมีเถาเลื้อยยาวไปนี่เขาก็จะเอามาพันไว้เรื่อยๆไม่ให้มันไปไกลนะฮะ นี่ ดอกสวยฮะนะมีหลากสี นะอันนี้เป็นสี ออกขาวอมชมพูแล้วก็ ตรงกลางนะฮะเกสรตรงกลางสีแดงนะสวยงามฮะ ออกดอกแล้วกำลังออกดอกกันเยอะแยะเลยนะ พวกนี้จะออกดอกตลอดทั้งปีฮะนะ ถ้าสมบูรณ์เมื่อไหร่นะ ออกดอกให้ชมตลอด นี่มาอีกหนึ่งดอกนี่ ตัวนี้ ดอกสีสวยๆเหมือนกัน ออก เข้มๆนะออกไปโทนน้ำตาลนะนี่ สวยงามฮะ กระถางละ100อ่ะเนี่ย มีอยู่หลายกระถาง ประมาณ5กระถางนะ ช้าอด หมดจริงด้วยนะ ตอนนี้ สินค้าก็มีไม่เยอะนะ ใครสนใจก็แวะมาดูนะหรือว่า ทักที่เพจกิ๊กกล้วยไม้ได้นะ ร้านนี้สินค้าคุณภาพแน่นอนฮะนะร้านคุณกิ๊กเนี่ย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะก็พามาชมไม้สวยๆกันที่ชื่อว่า โฮย่า ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ